ปฏิบัติไปถึงไหนแล้วล่ะ อ่า ถึงความไม่สงสัย เออ พระเหรอจ๊ะ อ่า ถ้ารอดน่าจะไม่ไม่เหลือแล้วลูก
เดี๋ยว เดี๋ยวเป็นสัปดาห์หน้านะครับเดี๋ยว
ไม่มีแล้วจ้ะเอ้ย
พอดี อ๋อหมดแล้วหมดแล้ว สัปดาห์
ถ้ารอดไม่มีแล้วลูก มีพระนั่งจะไม่รอด อ่า
ถ้ามีคนมาถามเราว่า ไหนบอกว่าเป็นสุขแต่ทำไมถึงกลายว่าทุกข์ แต่เราก็ยืนยันกับเขาไปว่าก็สุข แต่ว่าทุกข์มันก็ยังมีอยู่เพราะว่ามันก็เป็นทุกข์ของเราเราก็บอกเขาได้ว่ามันทุกข์ยังไงแต่มันเป็นทุกข์เพราะมันเป็นเรื่องของเราที่เราทำขึ้นมาเอง แต่เราก็จะไปบอกกับใครว่าเฮ้ยมันเป็นความชั่วของเราที่เราทุกข์ของเรา เขาก็ไม่เข้าใจแล้วก็เลยไม่แต่ว่าไม่รู้จะอธิบายยังไงไม่อธิบายแล้วกัน
อ่าพัฒนาลูก
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นผู้ปฏิบัติธรรมด้วยกันเขาจะบอกว่าอย่างนี้ต้องไม่เรียกว่าปฏิบัติธรรมคนที่ปฏิบัติธรรมได้ต้องวางทุกข์ได้ แล้วใจก็ต้องอยู่เป็นสุขอะไรอย่างเงี้ย
เอาเราลูก ปัจจตัง นะรู้ได้เฉพาะเรา เราทำก็เพื่อเรา เราไม่ได้ทำเพื่อให้ใครต้องมาเข้าใจเรา นะ เขาจะว่าเราทุกข์ก็เรื่องของแก เขาจะว่าเรายังยังแย่ก็เรื่องของแกเป็นไร ใช่ไหมล่ะ เราก็ ทำของเราเราก็รู้ เราไม่ทุกข์เราก็รู้เราไม่ทุกข์ เรามีความสุขเราก็รู้มันสุขเพราะอะไร เราก็รู้ว่าที่มาที่ไปของความสุข มันมีอยู่เพราะเราคิดอะไรได้ การรู้ของเราเราก็ทำแค่เรา แค่เราใครถามก็บอกฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้เรื่อง ฉันรู้เฉพาะเรื่องของฉันเรื่องของฉันเธออย่ามารู้เรื่องของฉันรู้เรื่องของเธอเถอะ ไอ้มาเนี่ย รู้เรื่องของเธอจะ อย่ามารู้เรื่องของฉันเลยเรื่องของฉันฉันยังไม่รู้ของฉันเท่าไหร่เลย เอางั้นนะ แล้วก็ว่าอย่างนั้น อาจจะได้มาจะมาถามกวนใจเรา ใครไม่รู้ทุกข์ก็แย่แล้วมัน ใจเราก็ต้องรู้ว่าทุกข์ มันบีบคั้นใจเราก็ยังรู้สึกอึดอัด มันกระทบกายเราให้เจ็บเราก็ยังรู้สึกเจ็บ เวลาร่างกายหิวเราก็ยังรู้สึกมันเสียดแทงว่ามันทำให้เราทรมาน เราก็รู้อยู่จะให้ไม่รู้ยังไง แต่ใช่เราเราเรารู้แล้วเราจะไปกระสับกระส่ายไปคิดมากกับมัน แสดงว่าเราก็ไม่เข้าใจมัน อย่างนั้น แต่เราเข้าใจมันเป็นเรื่องปกติที่มันจะต้องเกิด จะให้ทำไงมันล่ะ กระเสือกกระสนจะพยายามทำให้มันหายก็มันจะไม่หายเราจะทำไงให้มันหาย ก็ทำไม่ได้มันยังมันยังทุกข์อยู่ก็ทุกข์ไป ใจเราก็มันถามว่าเป็นสุขมันสุขตรงที่มันไม่ฟุ้งซ่าน มันไม่ได้สุขเพราะมันเกิดปิติอิ่มใจอะไร มันไม่ฟุ้ง มันไม่มีเรื่องคิดปรุงแต่ง กังวล มันไม่ลังเลสงสัยในสิ่งที่เราคิดว่าคำตอบคืออะไร เราก็อยู่ของเราอย่างนั้น มันจิตมันก็เลยนิ่งๆมันนิ่งเขาว่าไอ้ความสุขจริงๆคือความสงบ ความสุขที่มันเกิดปิติมันยังไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง แต่ความสุขจริงคือความสงบภายในมันสงบมันสงบจนจิตมันมีความสบายข้างใน อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นความสุขไหมนะเป็นความสุข แต่ความสุขมันไม่ได้เกิดเพราะเราได้อะไรแล้วเป็นสุขหรือว่ามันเกิดอารมณ์ปิติอิ่มใจในสิ่งที่เราทำแล้วสมความปรารถนาเรานะ อย่างนี้เป็นสุขอย่างเช่นเราทำสมาธิจิตก็เบิกบานโอ้เรามีความสุขว่าเราทำสมาธิมีผล อย่างนั้นก็ไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง เพราะมันเป็นความสุขจากการยังปรุงแต่ง แต่ความสุขที่มันหยุดการปรุงแต่งแล้วมันสงบแล้วแนบแน่น ไม่มีการเคลื่อนไหว ไม่ว่าข้างนอกมันจะทำให้เรารู้สึกอะไร รู้สึกเจ็บรู้สึกปวดทรมานรู้สึกหิวโหยหรือว่าแม้รู้สึกคับแค้นในใจอึดอัดในใจ แต่เราก็ไม่ได้ไปกังวลกับสิ่งที่ทำให้เราทรมานขนาดนั้น อุปมายกตัวอย่างก็ได้อย่างเรื่องของ พระเจ้าพิมพ์พระเจ้าพิมพ์ พิมพิสาร งั้นจะถูกลูกจับไปขังในคุก จริงๆน่าจะทรมานใจนะ คนเป็นพ่อลูกมาทำกับพ่อแบบนี้พ่อคงต้องเสียใจมากไหม ก็มากแต่ท่านก็ไม่ได้เสียใจ ท่านเข้าใจว่ากรรม ท่านเป็นคนทำลูกท่านไม่ได้คนทำแต่ท่านเป็นคนทำ พอลูกก็มาทำร้ายอีกไม่ยอมให้เดินเพราะท่านเดินท่านมีความสุขก็เดินจงกรมไปในคุก เดินไปเดินมาหน้าตาก็ยังผ่องใสอิ่มใจอยู่ เขาก็ให้มาเอา เอาตะปูมาตอกเท้าทำร้ายเท้ากรีดท้องกรีดเท้าให้เดินไม่ได้อย่างนี้ เดินไม่ได้ก็เจ็บไหมล่ะเจ็บจะตาย ทรมานจะตายไปจิตจิตของท่านก็ไม่ได้มาเศร้าหมอง กับความเจ็บความปวดที่มันเกิดขึ้นก็ยอมรับอะไรก็กรรม เราเป็นคนกรีดตัวเราเองไม่ใช่เขากรีด คือกรรมของเรามากรีดตัวเราให้เป็นอย่างนี้ซะเองนั่นก็ยอมรับกฎของกรรม นั้นในช่วงอารมณ์ที่ท่านยังเป็น พระเจ้า
สิ่งที่ใส่
พิมพิสาร ตอนนี้สัญญาของฉันมันใช้ได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์
ร่างกายไม่ดี
นึกอะไรไม่ ไม่ค่อยออก ความจำนะ แต่สิ่งที่ไม่จำมันนึกออก
หยุด
ไอ้เรื่องจำนึกไม่ค่อยออก พระเจ้าพิมพิสาร ท่านก็ไม่หวั่นไหว ไม่ได้หวั่นไหวจนทำให้ใจของท่าน คลายตัวจากสิ่งที่ท่านรู้เพราะท่านรู้ว่าความจริงเราเกิดมามีกรรมเป็นของของตนเราเป็นคนทำปาณาติบาตเรามาเราก็ต้องรับในผลที่เราทำมาใช่ไหมล่ะ แต่คนทำจะได้ชื่อว่าเป็นลูกมันไม่ได้สำคัญว่าเขาจะเป็นใคร จะเป็นลูกเราก็ได้ไม่ใช่ลูกเราก็ได้แต่กรรมของเราไม่ว่าเราจะไปเกิดที่ไหนเราก็ต้องเจอกรรมแบบนี้ กรรมอย่างนี้เราก็ยังหนีมันไม่พ้นอยู่ดี นั้นความรู้สึกที่ฉันจะมาเกลียดลูกไม่มีหรือว่าเห็นลูกเป็นศัตรูก็ไม่ใช่เห็นลูกเป็นคนที่ทำให้ท่านเดือดร้อนท่านก็ไม่คิดอย่างนั้น ท่านก็ได้สงสาร ตัวของผู้เป็นลูกของท่านมากกว่าว่าจะทำให้ลูกของท่านน่ะต้องรับวิบาก กระทำต่อเราผู้ได้ชื่อว่าเป็นพ่อด้วย แล้วก็เป็นพระอริยสาวกในพระพุทธศาสนาอีกด้วย ลูกเราจะมีกรรมหนักท่านจะท่านจะคิดไปถึงลูกชายที่เป็นอาเจ้าพระเจ้าอาชาติศัตรูก็เป็นเพราะว่าเวทนาสงสาร ไอ้จะโกรธจะเกลียดจะ เพ่งโทษว่าลูกเป็นคนทำให้ท่านจะเป็นอย่างไม่คิดเลย ที่ท่านโทษสิ่งที่เกิดกับองค์ท่านก็คือกรรม ว่าความรู้ไม่รู้ ความรู้ที่เรารู้ความจริงอ่ะ มันใหญ่กว่า ใหญ่กว่าอารมณ์ที่เราต้องเกิดความโลภความโกรธแล้วก็ความหลงได้ มันทำให้สิ่งนั้นมันคลายหายไป หายไปจึงกลับอะไรกลับไม่มีความเข้าใจ เข้าใจเข้าใจถึงคนที่ทำเราเข้าใจถึงสิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่ว่าเป็นเราเป็นอยู่เป็นเรื่องปกติไอ้นี่มันต้องเกิดแน่ๆเรามีร่างกายเราเกิดมาแล้ว เกิดมาต้องใช้ใช้กรรม มันสัตว์ก็เป็นไปตามกรรม เชื่อไม่สงสัย พระโสดาบันไม่สงสัยใช่ไหมล่ะอันนี้ไม่สงสัยในความจริงอยู่แล้ว ในเมื่อความจริงท่านไม่ลังเลไม่สงสัยความฟุ้งซ่านมีไหมล่ะ มันไม่มี จะฟุ้งเอาเหตุผลอื่นมาแก้ความจริง มันแก้ไม่ได้ไม่ฟุ้ง มันก็ยืนอยู่บนความจริงนั้นไอ้ความเจ็บก็ยังรู้เจ็บรู้ปวดรู้ทรมานรู้ รู้คนที่กำลังกระทำให้ท่านต้องเป็นอย่างนี้ก็เห็นเห็นความคิดของเขาที่เลวทรามเราก็เห็น เห็นความหยาบคายที่คนอื่นกำลังกระทำทำลายเราให้ตายก็เห็น เห็นคนรักเราที่ร้องไห้สงสารอย่างภรรยาของท่านก็เห็น คือมันเห็นหมดอะ แต่ที่เห็นทั้งหมดเนี่ย ท่านก็ไม่สามารถจะทำให้จิตของท่านน่ะมันคลายความรู้ได้ว่านี่มันเป็นเรื่องธรรมดา มันเป็นธรรมดาที่ อาการของคนที่เกิดขึ้นตามตามกรรมที่เขาได้ทำกันมา อย่างภรรยาก็ต้องมีความทุกข์เพราะเขาก็เขาก็ต้องมีกรรมร่วมกับเรา เนี่ยก็จะเกิดมา มาครองคู่กับเราทำไมนะเขาก็ต้องมีกรรมใช่ไหมลูกเป็นอย่างก็ยิ่งมีความทุกข์หนักใหญ่ เพราะว่ามันเป็นกรรมมาพันธุ มันเนื่องซึ่งกันและกัน ในความสงสารก็ส่วนหนึ่งสงสารลูกก็สงสารสงสารสามีก็สงสารทุกข์ก็ทุกข์ใจเหลือเกิน แต่ท่านก็ต้องแก้ใจท่านเอง ถ้าแก้ไม่ได้เราจะช่วยท่านได้ไหมล่ะ ก็ช่วยไม่ได้ก็นี่ก็เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าไม่ใช่ใจเรามันใจเขา ไอ้การเห็นธรรมอย่างเนี้ยมันมีกำลังใหญ่กว่า มันเป็นความสุขข้างในลึกๆเรียกว่าสุขจากความสงบ มันสงบจากความฟุ้งซ่านมันสงบจากการวิจิกิจฉาลังเลสงสัยมันสงบหมดอะสงบจากสงบเรื่องราวที่ มันเป็นเรื่องที่คนอื่นเขาน่าจะคิดอย่างนั้นแต่เรากลับไม่คิดแบบนั้น แต่เราสงบเรื่องอย่างที่เขาคิด เรากลับสบายใจ เออ จิตใจเราสบายเรานิ่งได้เรายิ้มได้แล้วไม่อะไร แต่คนก็ถามทำไมคุณสบายใจ ก็คุณก็ลองทำตามที่พระพุทธเจ้าสอนดูเอากันแล้วกัน เดี๋ยวคุณก็รู้เองสบายใจเป็นยังไงนิมนต์ครับ หลวงพ่อเพิ่งกล่าวเมื่อกี่ภาษาแล้วครับ
ผมอ่อนกว่าพระอาจารย์ผมเคยมาหลายรอบ
อ่า ทำได้ครับ
ผมเพิ่งสิบหกพรรษา
ครับครับโมทนาบุญด้วยครับ นิมนต์ครับนิมนต์นั่งก่อนนะครับ มากันกี่คนล่ะ
ก็มีโยมมาด้วยสองคน
อ๋อ
โยมมา ครับ
อ่านั่นตามสบายนะ
เสร็จแล้วไม่มีอะไรผมก็จะลากลับเลยครับ
นะครับ พักที่ไหนล่ะท่าน วัดไหน
ผมผมมาจากปราจีนนะฮะวัดครับปราจีนวัดเขาดิน
ปราจีน วัดเขาดิน
หลวงโปที่ผมเคยมาหาตอนนั้นเคยมาอยู่ธุดงค์
อ่า
อยู่ปฏิบัติธรรมอยู่ด้วย
จำได้แล้วครับ
แล้วก็ตอนหลังนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาพอดีหลวงพ่อท่านมรณภาพไป
อ๋อ
พ่อสีทองนะ
ครับผม
ผมก็เลยออกเที่ยวตะเวนพอดี แล้วก็ได้มาช่วยในช่วง
<laughs>
งานธุดงค์ที่วัดท่าซุง แล้วก็หลวงพี่สุเมธท่านก็ ท่านก็เมตตานะท่านก็ เซ็นรับรองให้เพราะผมตอนนู้นเขาจะไม่ยอมเลย
อ๋อท่านเขาไม่ยอมเซ็นให้
เพราะผมถือว่าผมเคารพหลวงพ่อ
อ่า
โยม
อ่า
เดี๋ยวก็ไม่มีอะไรเนาะญาติโยมเยอะเดี๋ยวผมขอร่วมทำบุญด้วยแล้วก็
อ่าได้นิมนต์ครับนิมนต์นิมนต์ ครับครับโมทนาบุญด้วยครับ ครับ เจริญสมณธรรมได้ผลมากๆนะครับ
มีได้พบมีโอกาสได้เจอ
อ่าเดี๋ยวไปฝากแจกแจกญาติโยม อ่า
ขอพระอาจารย์สุขภาพแข็งแรง
ครับครับโมทนาบุญนะครับท่านเหมือนกันนะครับแข็งแรงนะครับ
น่าเป็นครับ มันเป็นกันเลย
อย่างเงี้ยเรียกปัจจตังลูก เราก็รู้ของเราแบบนี้ ข้างนอกเราจะ โวกเวกโวยวายทำตัวเหมือนคนก็เรียกว่ามีโลภบางคนเหมือนคนมีความโกรธบางคนเหมือนคนมีความหลงก็แล้วแต่เขาจะเข้าใจกันไปยังไงก็เรื่องแก ข้าทำตัวแบบนี้มันก็เรื่องข้า ข้าชั่วข้าก็ลงนรกข้าเองเองจะมาเกี่ยวอะไรกับข้าด้วยเองจะไปกับข้าไง ใช่ไหมล่ะ นั้นในพระอริยสาวกของพระพุทธเจ้าไม่ไม่สนใจใยดีในความรู้สึกนึกคิดของคนอื่น เป็นเรื่องของเขา แต่เขาอยากพ้นทุกข์เขาก็ มีศรัทธากับพระพุทธเจ้าเอง อย่างเราเราก็ต้องมีเองใช่ไหม มีของเราเองเราก็คิดเที่ยวหาความ ความดีของเราเองจนเราได้มาพบพระพุทธเจ้าแล้วเราจึง ไม่ไม่ไปไหนแล้ว ศึกษาปฏิบัติเพื่อให้เราพ้นทุกข์ตามพระองค์ได้ให้ได้ใช่ไหมแล้วก็ทำของเราเองแกไม่ทำก็เรื่องของแก แกอยากจะอยู่ทำจิตใจให้เสียก็เรื่องของแกก็เสียไปคนเดียว นั่นในจริยาของพระอริยสาวกทั้งหลายไม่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 ค่อยคำนึงถึงความรู้สึกของคนอื่นหรอก แต่แกรู้สึกไงก็รู้สึกไป แกไม่เข้าใจก็เรื่องแก บางทีมีคนก็มาฉันกำลังโมโหเลยด่าแม่งเลย หมูหมาคนด่าแม่หมด คนมาหน้าซีด ก็มาไม่ถูกจังหวะนี่หว่า ก็ไม่สนใจไม่ได้เข้าใจไงก็เรื่องเขา เราไม่ได้บวชให้ใครศรัทธาเขาจะต้องมาศรัทธาไหว้เราเขาจะต้องมาอะไรกับเรามา มาอะไรสงเคราะห์เราเราก็ไม่ได้บวชเพื่ออย่างนั้นใช่ไหม เราก็บวชเราเพื่อพ้นทุกข์ เราไม่ได้บวชอย่างอื่น เราบวชตาม ตามพระพุทธเจ้าไม่ได้บวชตามใครนะก็ทำเพื่อเราอย่างนั้น เราพ้นได้ไม่ได้มันก็เรื่องของเรา สุขไม่สุขเราก็เรื่องของเราอีก ใครจะไม่เห็นเราเราว่าเราสุขหรือไม่สุขใช่ไหมล่ะ ถ้าหาเราหน้าดำคล้ำเครียดโอ้ ปฏิบัติยังไงว่ายังหน้าดำคล้ำเครียดเอากูดำแปลกตรงไหนมึงเนี่ย กูเหนื่อยกูก็เครียดเลยสิ ให้กูเหนื่อยกูยิ้มไง นะเออ ก็ไม่ไม่เลยไม่สนใจเลย จริงฉันก็ไม่ได้ปกติมานั่งยิ้มนั่งแย้มอะไรแบบที่เธอเห็นนี่หรอก ฉันโมโหก็เอาเรื่องอยู่ เสียงดังประมาณสามแปดบ้าน เรียนฝั่งโน้นฝั่งนี้ได้ยินหมด แต่โกนจากตรงเนี้ยนะ ก็ในเธอธรรมดาไม่รู้เนี่ยธรรมดา ชีวิตมันก็ต้องมีบ้าง อารมณ์ใครเราไปนั่งยิ้มแย้มแจ่มใสผ่องใสมันทุกวี่ทุกวัน ดูไม่ใช่กระตุกตาเนี่ยวัน ยิ้มตลอดตลอดมันไป <laughs> นั่งยิ้มนั่งหัวเราะโอ้โห เขาบอกจริยา ของพระไม่ใช่จริยาของ พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เรียกพุทธจริยา ไม่อย่างพระราชาก็จริยาของพระราชา จะเป็นจริยาแบบชาวบ้านไม่ได้มั้ยพระองค์ก็ต้องสงบเสงี่ยมนิ่งมาแล้ว ก็ต้องนิ่งพูดน้อยทั้งทั้งพระองค์ก็อยากจะยิ้มอยากจะหัวเราะแต่ก็ ทำไม่ได้ ก็ต้องรักษาจริยาของความเป็นพระมหากษัตริย์เอาไว้ สมัยพระองค์ยังเยาว์วัยพระองค์ก็สนุกสนานรื่นเริงพอ พอตกต้องให้ขึ้นเป็น กษัตริย์แล้วไม่ได้แล้ว พูดเล่นพูดล้อพูดสนุกสนาน เล่นอะไรไม่ได้แล้วก็ต้องวางตัวอีกใหม่นิ่ง อันนี้เรียกเป็นจริยาเฉพาะ พระพุทธเจ้าก็ทรงเป็นพุทธจริยาก็ทรงเป็นต้องเป็นจริยาอย่างนั้นจะมา แบบสาวกไม่ได้ สาวกนี่นะทำได้ทุกอย่างจริยา ไม่ได้ไปตามนิสัย มายังไงไปยังไงก่อนไปยังไงก็ว่าไปยังไง จิตมันเหมือนเดิม ปฏิบัติลูกนะ จิตไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่ว่าสภาพของจิตที่เป็นยังไงจริยาของจิตที่คุ้นเคยยังไงก็เป็นอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่ได้เป็นพระอริยสาวกแล้วก็เปลี่ยนไปจริยาเปลี่ยน จิตเปลี่ยนเลยจิตมันนุ่มนวลจิตยิ้มแย้มแจ่มใสจิตผ่องตลอดเวลา จิตไม่มีเรื่องโกรธไม่มีเรื่องกริ้วไม่มีเรื่องโมโหไม่มีเรื่องอยากจิตไม่มีอะไรเลย อันนี้เขาเรียกกระดาษ หัวใจกระดาษ <laughs> เอออะไรเคยได้ยินไหม เออ นานแล้ว แต่จะได้กระดาษ ไม่มีความรู้สึกอะไรเลย มันก็ต้องรู้สึกทุกอย่างนะจิตไม่มันมันไม่ได้เปลี่ยน การปฏิบัติมันเปลี่ยนอย่างเดียวคือสติเปลี่ยนไป สติมันนึกเท่าทัน นั่นอย่างเงี้ย เราอย่านึกเท่าทันนึกอย่างท่านพระเจ้าพิมพิสารนึกเท่าทันในความจริง แต่ตัวท่านเองท่านก็ยังเป็นแต่อย่างท่าน มันไม่ได้เปลี่ยน ก่อนหน้านั้นก่อนเป็นพระอริยสาวกยังไงเป็นพระอริยสาวกท่านก็ยังเป็นของท่านอยู่อย่างนั้น แต่สติของท่านมันเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนอาจจะคิด คิดฟุ้งซ่าน กับสิ่งที่เกิดขึ้นจนทนต่อสิ่งที่เกิดไม่ได้ แต่เดี๋ยวนี้เวลาท่านเป็นพระอริยสาวกท่านก็ไม่ฟุ้งซ่านต่อสิ่งที่เกิดขึ้น ท่านก็สงบเฉยนิ่ง ไม่ได้แสดงอาการ เหมือนกับว่ามีความคิดจนเครียดจนอะไรกับสิ่งที่เกิดอยู่ในคุกก็อยู่ในคุกเขาจับใส่คุกแล้วก็เข้าคุกไป เขาจะทรมานแม่เรากินแม่กินอาหารเลยเราตายก็ไม่กินก็ไม่กิน ก็ไม่ว่าอะไร เขาจะกรีดเท้าเราให้เดินไม่ได้เดินไม่ได้ก็เดินไม่ได้ก็ไม่เดินก็หมดเรื่องมันไปตายก็ตาย อันนี้แหละ สิ่งที่สติมันมีมากเขาเรียกสติสมบูรณ์สมบูรณ์คือมันไม่ไม่มีอะไรจะมาปรุงแต่งมันได้ มันสมบูรณ์เพราะมันอยู่กับความจริงมันไม่ได้สมบูรณ์กับสิ่งที่ปรากฏเป็นของหลอก หลอกภาพเราให้เห็นว่าเป็นของจริง เพราะมีความจริงอยู่เต็มหัวใจก็เรียกสติสมบูรณ์มันอยู่ในความจริงตลอดความจริงเป็นอย่างนี้ มันไม่คิดอย่างอื่นใช่ไหมล่ะ ความลังเลต่อสิ่งที่เห็นความจริงก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แหละคือท่านช่วงที่เป็นพระโสดาบันก็คิดได้เท่านี้ แยกแยะมันออกได้เท่านี้ ยอมรับกฎของกรรมเป็นกำลังก็ยอมรับกรรมยอมรับสภาพที่เป็นไปตามกรรมกรรมปาณาติบาตธรรมาอชินนาทานเราธรรมามุสาธรรมากาเมธรรมานะ สุราเราธรรมาแล้วก็รับผลมันไปอย่างนั้น อันนี้ที่ของจริง มันก็จะรู้ได้เฉพาะท่านเองคนอื่นจะรู้ได้ที่ไหนว่าจะว่า คงคงจะสงสาร พระเจ้าพิมพิสาร แต่ในความเป็นจริงแล้วท่านก็ไม่ได้มีอะไรน่าสงสาร ทั้งๆภาพข้างนอกนั้นมันน่าสงสารจะตายไป ลูกมาทำกับพ่อเนี่ยมันน่าสงสารไหม คนก็ต้องตำหนิติเตียนคนเป็นลูกใช่ไหมว่าเป็นลูกอกตัญญูฉะนั้นเนี่ยละคุณเนี่ยนะ แต่พระเจ้าพิมพิสารก็ไม่ได้มองลูกอย่างนั้นถ้ามองด้วยความสงสาร สงสารกรรมของเขา เวลาเขารับผลของกรรมมันจะหนักกว่าที่เขาทำเรา ก็ตกนรกใช่ไหมล่ะ หนักกว่านี้ไอ้นี่เราแค่ มีเวทนาระยะสั้นๆ ทรมานอยู่ในที่จำกัดไม่นานนักเดี๋ยวเราก็ออกจากร่างกายแล้ว แต่ของเขามันไม่สามารถออกไปไหนได้เพราะจิตมันถูกขังไปด้วยวิบาก อยู่ในแดนนรกตอนนี้ยังอยู่เลย แต่อยู่ยมโลกีนรก เบาหน่อย ไม่ได้ลงอเวจีมหานรกแบบพระเทวทัตไม่ใช่ ปฏิบัติมันจะเป็นอย่างนี้ไม่มีอย่างอื่นหรอก จิตเหมือนเดิมนะ สภาพของจิตเป็นยังไงก็เป็นอยู่เหมือนเดิม มีแต่สิ่งเดียวที่เปลี่ยนไปในการปฏิบัติคือสติ นึกเท่าทันในความจริงได้ได้ดีกว่าเดิม ดีจนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนความจริงมันกระจ่างในใจของเราจนไม่มีอะไรไม่มีอะไรที่เรารู้สึกต้องหวั่นไหวในสิ่งที่เกิดขึ้นเลยแม้แต่ความตาย นั้นจิตที่มันเคยมีความอยากได้มันก็มีความอยากได้เหมือนเดิมไปแล้ว มันก็มีความอยากได้เหมือนเดิมแต่มันไม่ฟุ้งซ่าน เออ มันมันต่างกันตรงนี้ ถ้าเรายังไม่มีความกระจ่างในความจริงมันก็ต้องฟุ้งซ่านเพราะมันมีความอยากได้ว่ามันต้องเป็นไปได้ มันต้องมีได้มันต้องได้สิว่ามันต้องเอาให้ได้สิว่าใช่ไหมความอยากได้มันถีบใจให้เราดิ้นรนอย่างเร่าร้อน ไปอย่างนั้นแต่ในความเป็นพระอริยะก็อยากได้แต่ว่าแค่นั้นแหละ ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็แล้วไป แล้วแต่บุญว่ะ อยากได้ทองสักสิบกิโล ได้ก็ได้ไม่ได้ก็แล้วไป อยากก็อยากเล่นๆไปอย่าง นี้เราอยากกินอาหารไอ้นู่นมาเอามันก็เราเคยกิน เราเคยกินอันนั้นแล้วเราถูกกระทาดขันเราก็อยากกินเอ้ย มีมีไหมวะ ไม่มีแล้วไปวะ ไม่มีก็ไม่ว่าอะไร มีก็เอา แต่จะว่าพระอริยะไม่อยากที่ไหนมันก็ต้องมีเรื่องนี้เป็นธรรมดาไหมล่ะมันเป็นเรื่องธรรมดาของจริตจริต จริตเรียกกิริยาของจิตมันก็แสดงว่ามันตามตามที่มันเคยไม่เคยในก่อนหน้าที่เป็นพระมันก็เป็นอย่างนั้น เป็นพระแล้วก็ยังเป็นเหมือนเดิม ก่อนหน้าบวชก็ยังชอบกินก๋วยเตี๋ยว บวชแล้วก็ยังชอบกินก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิม ไม่มันเปลี่ยนตรงไหนเลย เปลี่ยนไปแล้วไม่เห็นเปลี่ยนเลย ก็ยังเป็นเหมือนเดิม อันนี้คือความจริงว่าจิตปฏิบัติยังไงจิตก็ไม่เปลี่ยน จำไว้นะ จำหลักไว้ดี จิตไม่เปลี่ยนไปสติเปลี่ยนเอง สติมันจะเปลี่ยนไปเองเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันสมบูรณ์แบบ มันจะรู้ได้แต่เหลือแต่ข้างในก็ได้เป็นปัจจตังว่าเราไม่ได้หวั่นไหว เราสงบ ความสุขของเราคือความสงบไม่ใช่ความสุขของเราเกิดจากสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ทำไม่ได้ทำให้เราเป็นความสุขอะไร ไม่ว่ามันจะมีความรู้สึกว่าได้กินของชอบได้อยู่ในที่ที่ชอบทำนองนั้นนะ ไม่เป็นสุข อยากถามอะไรก่อนกินข้าวไหมล่ะ?